ว้าวมากเลยนะคะ เด็กไทยไปสร้างชื่อไกลระดับโลกอีกแล้ว โดยนักศึกษาอาชีวศึกษาไทย ได้รับรางวัลชนะเลิศการแข่งขันแกะสลักหิมะนานาชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตัวแทนเนี่ยจาก หก ประเทศเลยทีเดียวค่ะ ได้แก่จีน รัสเซีย อังกฤษ อิตาลี ออสเตรเลีย แล้วก็ไทย ทั้งหมด ห้าสิบแปด ทีมเข้าร่วมการแข่งขันนะคะ ไทยเราส่งไปทั้งหมด สาม ทีมจาก สาม สถาบันผลปรากฏว่าได้รับรางวัลทั้งหมดเลยค่ะโดยรางวัลชนะเลิศอันดับที่หนึ่งนะคะ มาจากวิทยาลัยอาชีวศึกษาสวภา ในผลงานที่ชื่อตุ๊กตุ๊กออนทัวร์ค่ะ เด็กๆก็จะมีการนำเอารถตุ๊กตุ๊กมาเป็นสื่อกลาง แล้วก็นำตัวละครต่างๆที่เกี่ยวกับวัฒนธรรมและประเพณีในประเทศไทยเนี่ยไปรวมไว้ให้ชาวโลกได้เห็น ศิลปะของไทยรูปแบบร่วมสมัย ก็จะทำให้ชาวต่างชาติเข้าใจแล้วก็รู้จักศิลปะของไทยมากยิ่งขึ้นนะคะส่วนอีกทีมหนึ่งเป็นรางวัลที่สามค่ะ จากวิทยาลัยอาชีวศึกษาสุราษฎร์ธานี ผลงานนี้ชื่อมนุษย์กับธรรมชาติ ก็จะสะท้อนความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีของมนุษย์นะคะ ที่อาจจะส่งผลกระทบต่อธรรมชาติให้เราเนี่ยต้องตระหนักถึงความสำคัญ แล้วก็การสร้างสมดุลมากยิ่งขึ้นค่ะ ส่วนรางวัลที่สาม อีกทีมหนึ่งนะคะ จากวิทยาลัยอาชีวศึกษาสระบุรี ในผลงานที่ชื่อโลกแห่งสันติภาพ World of Peace ค่ะให้ทุกคนบนโลกตระหนักถึงความสำคัญและงดใช้ความรุนแรงสร้างสันติภาพให้เกิดขึ้นนั่นเองค่ะ